กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรอันห่างไกลที่ซ่อนอยู่ท่ามกลางหุบเขาสูง มีหมู่บ้านเล็กๆที่สงบสุขชื่อว่า วายุพฤกษา หมู่บ้านนี้เป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นที่อยู่อาศัยของชาวบ้านที่เป็นมิตร และสายลมที่พัดผ่านอย่างอ่อนโยนตลอดทั้งวัน ไม่ว่าฤดูกาลใด สายลมในหมู่บ้านวายุพฤกษาก็จะพัดอย่างนุ่มนวล ทำให้ผู้คนรู้สึกสงบสุขและสดชื่น แต่ท่ามกลางสายลมเหล่านั้น มีสายลมเล็กๆหนึ่งสายชื่อว่าวาโย ที่มักจะรู้สึกว่าตนเองไม่มีความสำคัญ วาโยเป็นสายลมที่พัดเบาที่สุด มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า และไม่เคยทำให้ใบไม้ไหวได้เหมือนสายลมอื่นๆ เขาจึงมักจะเปรียบเทียบตนเองกับพี่น้องสายลมที่ใหญ่กว่า และพัดแรงกว่า วันหนึ่ง วาโยรู้สึกเศร้าและไม่พอใจกับตัวเองมาก จนเขาตัดสินใจหยุดพัดและซ่อนตัวอยู่ในเงาของภูเขา ข้าคงไม่สำคัญหรอก ใครๆก็ไม่รู้ว่าข้ายังอยู่ด้วยซ้ำ วาโยคิดในใจ ขณะนั้นเอง มีหญิงชราคนหนึ่ง เดินทางมาหมู่บ้าน เธอเป็นผู้หญิงที่ดูธรรมดา แต่มีรอยยิ้มที่อบอุ่น เธอถือไม้เท้า และมักพูดกับต้นไม้และสายลม เธอรู้สึกถึงความผิดปกติของสายลมในหมู่บ้าน หญิงชราจึงเดินไปยังเงาภูเขาที่วาโยซ่อนตัวอยู่ วาโย เจ้าสายลมน้อย เหตุใดจึงหยุดพัด หญิงชราถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน วาโยตกใจที่มีคนรู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้น ข้าไม่มีความสำคัญ ข้าเป็นเพียงสายลมเล็กๆ ที่ไม่มีใครสังเกตเห็น ข้าไม่สามารถทำอะไรที่ยิ่งใหญ่เหมือนสายลมอื่นๆ หญิงชรายิ้มบางๆ และนั่งลงข้างๆเงาของภูเขา เจ้ารู้หรือไม่ว่าทุกสิ่งในโลกนี้มีความสำคัญ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ เจ้าคิดว่าเพียงเพราะเจ้าเป็นสายลมเล็กๆ จึงไม่มีคุณค่า แต่เจ้าไม่รู้หรือว่าสายลมที่อ่อนโยนของเจ้านั้น สามารถทำให้สิ่งที่บอบบางที่สุดในโลกนี้เคลื่อนไหวได้ วาโยรู้สึกสงสัย แต่ข้าจะทำอะไรได้ ข้าทำให้สิ่งใดเคลื่อนไหวไม่ได้เลย หญิงชราหยิบดอกไม้เล็กๆขึ้นมาและปล่อยให้มันตกลงสู่พื้น เจ้าสามารถทำให้ดอกไม้ที่อ่อนโยนนี้เต้นระบำได้ ลองพัดดูสิ วาโยเริ่มพัดเบาๆทันใดนั้น ดอกไม้ก็เริ่มขยับเล็กน้อย ใบของมันเริ่มสั่นไหว และเมื่อวาโยพัดอย่างตั้งใจ ดอกไม้ก็เริ่มลอยขึ้นเล็กๆ ราวกับว่ามันกำลังเต้นระบำไปกับสายลม หญิงชรายิ้มด้วยความภาคภูมิใจ เห็นไหมวาโย เจ้ามีพลังมากกว่าที่เจ้าคิด การตื่นรู้ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงโลกด้วยพลังที่ยิ่งใหญ่ แต่มันคือการเข้าใจในคุณค่าและศักยภาพของตัวเอง เจ้าไม่จำเป็นต้องเป็นสายลมที่แข็งแรงที่สุด แต่เจ้าเป็นสายลมที่ทำให้สิ่งที่บอบบางที่สุดในโลกนี้เคลื่อนไหว วาโยเริ่มเข้าใจ เขารู้สึกถึงพลังในตัวเอง และตั้งแต่นั้นมา เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองไร้ค่าอีกเลย เขายังคงพัดเบาๆ แต่เป็นการพัดที่เต็มไปด้วยความรู้สึกมั่นใจในตัวเอง เขาทำให้ใบไม้เต้นระบำ ดอกไม้ไหวเอ็นไปมา และแม้แต่เสียงเพลงจากสายลม ก็ทำให้ผู้คนรู้สึกสงบสุข จากวันนั้น วาโยได้ตื่นรู้ถึงพลังของตนเอง และเข้าใจว่า ไม่ว่าตัวเองจะเล็กหรือยิ่งใหญ่ ทุกสิ่งล้วนมีความหมายในแบบของมัน นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า การตื่นรู้คือการมองเห็นคุณค่าในตัวเอง ไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใด ทุกสิ่งที่เราทำสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้อย่างลึกซึ้งในแบบที่เป็นของเราเองค่ะ